สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องมาเบ่งช่์ลำผู้ไทยครับศิลปินผู้ไทยครับนี่รอนศิลป์ผู้ไทยครับาพ่ดีว่นิ์เงร่กาเล่ิ่ไทยเดี๋ยวไอ้พนามาเขาไปแต่งตัวออกมาล่ำสุพีสุนองฟังปีนี่ล่ำน้ามูซอแจงครับแม่ครับปีนี่ล่ำซอแจงครับโอ้ยช่อำนามนไม่รบัดคี่ว่าจะเสด็เลื่ีวานไ้พี่น้องเมื่อวานว่าจะ็นลูกขนวนา อย่างได้ร้องเพลงสองเพลงจบแล้วมาษางังนเด่าจชวตู้จูจไมยังรถตจูจมันพ่อกระจายมือหอจุ่ไก่น้ารำจอดแยงพักหนึ่งกับพ่อกระจายโอ้ยอีแ่คือหัวน้ำดีทล่ะ่หัวจะไดพี่น้องเก่ากเนาะเออพี่น้องเก่าต้องผิดกับี่ิโอ้ตะกี้จะเป็นซาจนอยมหากินรอบพีบุญรอทุ่งฝนมาเพื่อเพนี่แล้วมาขายติครับมาขายเื้อแจ็คเได้มาขายห่นธุรกิจอย่งนาะ ถ้าเป็นกะลีเจ้ากระเอ๋าแขกพดเจ้าพดจะหไยพี่ไอ้น้องหายดูไอ้ร้านเตี่ยวไอ้ยังอาชีพชุดสลิปอะไรกันบ้าเป็นคนคนเดิมที่เป็นอาชีพชุดสลิปน้องกระสันแขกเก้าเาแขกระจับต้องกี้ตะกอนมาบอแขกผู้ใดแขกเจ้าสมัยใอรเป็นกะลีแต่สมัครการถามน้องตะกอยคาชีเขาอะไรกันเขาบ้าเพื่อนี่ตังค์เฮ้ยเนาะ เอามาจากผู้สิ่งล้ำเนี่ยปรเดี๋ยเอา,เอาปากพี่ป่านน้องไว้น้ำด้อครับผมผลงานการแสดงด้านหนา้าเวทีศิลปินภูไทยครับผมฝากว่านาผู้นำทีมงานมาร์คบงศิลป์ศิลปินภูไทยขอเสียงป,ปรบมือเป็นกำลังใจกับผู้นำทีมงานมาร์คบงศิลป์ครับผมขอบพระคุณค,ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่โตมือขวายชันโอ้ยเนาะคือวขึ้นมาสั่นเดียวนี่ ย,ยูซีปินพูดไงยจ้าของอายุย,ย,ย,ย้อนไปอายุย้อนไปย้อนมักมาพงศิลป์นี่แล้วเห <c oughs> ม็นมัเนาะ no เอากระแม่หล่ะเนาะบ่นเหม็นมักพราะย no ัยพี่เราพงศิลป์วะจากเสี่ยวมาะยังเล้วเท่าพอนั่นนะเขามาจุา่มแขนกันไปรับเบี้ยผู้สูง,งอายุบอกค้าจากล่ะผู้ละคนกันอยูกับมกักผู้เท่าคือกัอนเออ,อบ่มีดอกสมัยนี้ไปสิ้มักผู้เท่าอย่าว่าอย่าว่าพี่น้องทั้งพิบุลอาจารย์ฮักก็ได้ขอเสียงคนมักผู้เท่าเนี่ย มูเจ้าเอาบริยากเลขตีเอาท่าๆเท่าทงนุมผสมกันี้นคนห้องตางจิตต่างใจมากไปมากมกไปมากมัน,นมกระบาใสเอา้เอาสิรัปุธธททยพี่น้องฟังจ้าเอ้าไทะีคองมาดูปวัวเอาพู่วามทีหนึ่งบอกจะเพิ่มปบรลดงิ <c oughs> ลำภูไทยเจ้าเอก็ลำซ้ำนี่แล้วเจ้าเลยแค่จังด้าถลยแต่ชีกี่ลำพุนี้อนอโอ้ยยายน้องเนี่ยยังกระดายนอนเป็นยังโจกูบอกว่านี่คือเวทีอะไรเวทีหมอลำถัดทุกกันเวทีมเมื่อนโมยปนี่ดอกกระซังบอกพี่น้องเวทีศิลปินภูไทยเวทีแห่งวัฒนธรรม วัฒนธรรมอีสานหลายๆวัฒนธรรมาออกมาร่วมไปอยู่ในนี้โอ้อยากเบิงบ่งวัฒนธรรมอีสานครับหายมาเบิง่งศิลปินผู้ไทยแมนคอนอยู่นี่เนี้ยนักอยู่นี่อัดไปอยู่ในนี้เล่นดีแท้ได้วุ้ยถ้าเบิ่งเอาหายว,ว่าเอาขันยังสั้นจัดมากได้สิไปนั่งเบิ่งเด้อ่งไปหานมงนางเบิ่งนั้นเดือดใจเ้อะองนางเบิ้งนี่อะไรเป็นอยังอยากให้พังสังกัดสีออกไปยุ่งจังเลยนี่เจ้าก็ได้โอ้ยนตั้งหลังก็คือนไปยันนอนขึ้นยังอะไรพี่ขึ้นเนี่ยคือกุ้งข้าวอย สมนแยกคนใหญ่คติดสารคนเฟน,นทางสองน้าเดอครับพี่น้องขอบคุณหลายครับ